ร่ายสุภาพเนาะเป็นร่ายที่นิยมแต่งมากที่สุด เนาะในบรรดาจำนวน4ชนิดมีร่ายยาวร่ายโบราณร่ายดั้นร่ายสุภาพ ร่ายสุภาพเนี่ยจะเป็นร่ายที่นิยมแต่งมากที่สุดเพราะว่าจะเอามาแต่งกับ โครงเรียกว่าลิลิต ก็จะมีวรรณคดีไทยจำนวนมากมายเลยที่แต่งด้วยร่ายกับโครงที่เราเรียกว่าลิลิตเช่นลิลิตพระลอลิลิตตะเลงพ่ายลิลิตยวนพ่าย ทีนี้ลองมาดูว่าแล้วไอ้ลักษณะบังคับของตัวร่ายสุภาพพอจำได้ไหม ร่ายสุภาพหนึ่งบท จะต้องมีอย่างน้อยกี่วรรค ร่ายสุภาพหนึ่งบท
ห้า
ต้องมีอย่างน้อย5 วรรค
ห้า
แต่ละวรรคมีกี่คำ
ห้า
ห้า
แต่ละวรรคก็มี5คำ อนุโลมได้มี6คำได้บ้างเนาะแต่ว่าอย่ามีเยอะ อย่ามีวรรคที่ใช้6คำอย่าเยอะเกินไป มีอะไรต่อเมื่อเราแต่งเสร็จสมมุติว่าเราแต่งเสร็จ10วรรค20วรรคหรือเป็น100วรรคแล้วเนี่ยตอนจบเราจะต้องแต่งจบด้วยคำประพันธ์ประเภท โคลงสองสุภาพโคลงสองสุภาพมีลักษณะพิเศษ พิเศษยังไง โคลงสองสุภาพเมื่อได้ชื่อว่าโคลงมันจะบังคับด้วยการใช้คำรูปวรรณยุกต์เอกกับคำรูปวรรณยุกต์โท ลองจำเนาะที่ครูเคยให้จำเป็นรหัสตัวเลข ให้จำไว้ว่าตำแหน่งรูปเอกกับรูปโทให้จำว่า4 5 2 5 1 2 4 5 2 5 1 2คือตำแหน่งรูปเอกกับรูปโท อันนี้เป็นเรื่องของโคลงสองสุภาพเพราะส่วนมากแล้วอะที่เราแต่งผิดอะเราจะผิดในส่วนโคลงสองสุภาพในเรื่องของตำแหน่งเอกโทแล้วก็ตำแหน่งสัมผัสตรงที่ คำ ที่ใช้รูปวรรณยุกต์โทคำสุดท้ายอะของวรรคหน้าต้องไปสัมผัสกับคำที่เป็นรูปโทคำสุดท้ายในวรรคที่สองอันเนี้ยเราจะต้องดูให้ถูกต้องเนาะทีนี้สัมผัสของร่ายสุภาพ มีลักษณะสัมผัสเหมือนกันทุกวรรคเลย ก็คือคำสุดท้ายของวรรคหน้าไปสัมผัสกับคำที่ เท่าไหร่ คำสุดท้ายของวรรคหน้า คำสุดท้ายของวรรคหน้าต้องไปสัมผัสกับคำที่
หนึ่งกับสองก็ได้
หนึ่งหรือสองหรือสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งหรือสองหรือสามก็ได้จะไม่เกินคำที่สามเนาะสังเกตจากตัวอย่างนะมีตัวอย่างให้ดู
ปลาฉลามขึ้นบก
จากเรื่องลิงละเลงพ่าย โหนควรคงทำนาย
ช้าไปเปล่า
นายก็คือคำสุดท้ายไปสัมผัสกับคำว่าทายในวรรคถัดไปก็คือทายพระเคราะห์ถึงคาดนายสัมผัสกับทาย ทายพระเคราะห์ถึงคาดคาดก็ไปสัมผัสกับราชในคำที่สามฟังสารราชเอารสอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของการใช้คำสัมผัสก็คือ จำตำแหน่งให้ได้ว่าต้องสัมผัสคำที่1 2หรือ3ของวรรคถัดไปก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสัมผัสจำง่ายมากเพราะว่าเหมือนกันทุกวรรคมันแตกต่างสัมผัสแค่ตรงโครงสองสุภาพอย่างเดียวเนาะ สุดท้าย ในเรื่องของการใช้คำสุภาพ ร่ายสุภาพมีคำว่าสุภาพ เนาะโครงสุภาพก็มีคำว่าสุภาพ กลอนก็มีคำว่าสุภาพเรียกว่ากลอนสุภาพไอ้คำสุภาพเนี่ยมันคืออะไร คำสุภาพก็คือ คำที่ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เนาะจำให้ดีนะคำสุภาพคือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ถ้าคำสุดท้ายที่เราจะใช้สัมผัสกันอะ ถ้าไอ้คำนั้นอะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์คำที่มารับสัมผัสก็ต้องไม่มีรูปวรรณยุกต์เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องของการใช้คำสัมผัส ประมาณนี้ลองไปอ่านทบทวนอีกรอบนึงเนาะ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้น่าจะพอทราบอยู่แล้วการใช้คำตายเป็นข้ออนุโลมคือใช้คำตายแทนคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอกได้ในส่วนของโครงสองสุภาพนั่นเอง